มีท่านผู้ฟังแฟนรายการของอาจารย์ยอดส่งบทกวีมาให้อาจารย์ยอด บทหนึ่งนะครับ เป็นบทกวีที่มีความหมายมาก ในบทกวีนั้นพูดถึงว่าพ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัยคิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อยาววัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ผลเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกๆยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง ผมว่าใครที่เป็นลูกเต้าแล้วฟังบทกวีบทนี้แล้ว น่าจะมีความ รู้สึกที่แปลกๆเกิดขึ้นใน ในหัวใจนะครับเพราะว่ามันเป็นบทกวีที่เขาเขียนขึ้นมา อย่างซาบซึ้งและมีความหมายจริงๆก็ทำให้นึกถึงเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งครับ นายแพทย์อาจินบุญญเกต ท่าน เล่าให้ฟัง ถึงเรื่องของ บาปบุญคุณโทษเกี่ยวกับเรื่องพ่อเรื่องแม่เนี่ย นะครับ เด็กชายวอนนี่เกิดในตระกูลผู้ดีเป็นตระกูลข้าราชการชั้นสูงเรียนหนังสือในโรงเรียนดีมีชื่อด้วยทั้งเก่งทั้งฉลาด เรียนจบชั้นมัธยมบริบูรณ์อย่างรวดเร็วเลย แต่ว่า ท่านบิดาเนี่ยเป็นคนบุญน้อยไม่ทันจะเห็นความเจริญรุ่งเรือง ของลูกก็หมดอายุไปซะก่อนทีนี้ก็เหลือแต่แม่คนเดียวที่จะต้องทนกระเม็ดกระแม่ส่งเสียให้เล่าเรียนจนจบ ต่อมานายวอนนี่เข้ารับราชการในกรม กรมอะไรก็ไม่รู้กรมหนึ่งละด้วยความเฉลียวฉลาด รับราชการเพียงสองปีก็สอบชิงทุนเล่าเรียนหลวงไปเรียนต่อต่างประเทศไปเรียนอังกฤษอ่า หลังจากเรียนจบก็กลับมารับราชการต่อ ต่อมาก็ได้เป็นคุณหลวง ก็ขยับขยายฐานะบ้านช่องให้สุขสบายกว่าเดิม สมฐานะนักเรียนนอก ที่บ้านไม่มีใครมีแต่แม่ซึ่งก็แก่แล้วอาศัยอยู่ด้วยโดยอาศัยอยู่ในเรือนพักคนใช้ ความจริงคุณหลวงนะให้อยู่บนเรือนใหญ่แต่ว่าแม่บอกอ้างว่าไม่อยากจะอยู่คนเยอะพลุกพล่านเพื่อนฝูงของลูกมาหาก็ทำให้ไม่สงบท่านว่าอย่างนั้น พวกคนบุญหนักศักใหญ่อะพวกเยอะมากันทั้งวันหัวบันไดไม่แห้ง แล้วนอกจากนั้นก็มีคนขับรถยนต์คนหนึ่งคนสวนคนหนึ่งเด็กรับรับใช้คนหนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็มีแม่ครัวมาเพิ่ม อีกคนหนึ่ง คุณหลวงนี่ยังหนุ่มอายุยังไม่ถึงสามสิบปีดี เสร็จงานก็เที่ยวเตร่สังสรรค์ในระหว่างเพื่อนข้าราชการ เพื่อนนักเรียนนอกด้วยกันกลับบ้านก็มืดค่ำทุกวันดึกดื่น ให้เงินแม่ไว้ใช้เดือนละสามบาทสมัยนั้น เฉลี่ยแล้วก็สิบสตังค์ต่อวัน ที่ได้รับจากลูกชายคุณแม่ก็กระเม็ดกระแม ซื้ออาหารมา ทำกิน สมัยก่อนนี่ก๋วยเตี๋ยวชามสามตังค์ สิบสตังค์นี่สามารถจะซื้อก๋วยเตี๋ยวชามโตๆได้ถึงสามชาม แต่สำหรับคุณแม่ก็ขัดสนเต็มทีถ้าแบ่งไปซื้อหมากซื้อพลูบ้างซื้ออาหารมาประกอบเองบ้าง สามบาทที่ได้เนี่ยไม่กี่วันก็หมด พอท่านหมดก็อดอดอยากอยากไป จะทำยังไงได้ ก็ลูกให้แค่นั้น ต่อมาคุณหลวงแต่งงาน มีเมียมีลูก ก็พอดีเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ว่าตำแหน่งของคุณหลวงก็โตขึ้นด้วยความเคยชินต่อสังคมนักเรียนนอกการไปสโมสรไปเล่นกีฬาเล่นบิลเลียดซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้น ก็ทำให้คุณหลวงกลับบ้านดึกๆเหมือนเดิมอ่ะ นะ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไง ผู้ที่ทางตาคอยคุณหลวงคอยเปิดประตูรับคุณหลวงไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะก็แม่ผู้ชราของคุณหลวงนั่นแหละ คำทักทายของคุณหลวงต่อคุณแม่ก็คือ แม่กินข้าวยัง แล้วก็เดินขึ้นบ้านไป พอขึ้นบ้านก็ รับประทานอาหารที่เขาเตรียมไว้ ก็ทานนิดๆหน่อยๆเพราะว่า รับประทานมาจากข้างนอกแล้ว ตอนหลังภรรยาคุณหลวงนี่กลับไปอยู่กับ แม่เขาโดยที่ไม่ได้หย่าร้างกันแต่มันเกิดความขาดความอบอุ่นในครอบครัว อ่า มันเป็นอย่างนั้น คุณหลวงเล่นกลับดึกดึกทุกวัน แต่ว่าลูกชายของคุณหลวงเนี่ยยังคงอยู่ที่บ้านคุณหลวง ก็โดยมีคุณย่านี่แหละ เป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูด้วยความทนุถนอมรักใคร่ พอคุณหลวงลงมา กินของว่างเสร็จ จะเข้าไปดูลูกชายคนเดียวที่กำลังหลับเอามือลูบหัวลูกด้วยความรัก แต่ว่าข้างล่างนั้นสิคุณหลวงไม่ทราบไม่เคยเห็นพอคนใช้ยกของว่างจากบนบ้านลงมาในครัว คุณแม่ซึ่งหิวโหยจะเอาจานใบย่อมย่อมมาเขี่ยเขี่ยเศษอาหารที่เหลือจากลูกกินแล้วเนี่ยเอามาใส่ปากใส่ท้อง พอบรรเทาอาการแสบท้องไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งซึ่งแม่ครัวก็สงสารท่าน คอยตักอาหารที่เหลือกินจากคุณหลวงแล้วก็ส่งมาให้ อ่า ในวันที่ท่านไปหาเองไม่ได้เช่นในเวลาป่วยอย่างเงี้ย นะเหตุการณ์ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ค่อยได้สนใจดูแลแม่ แม้ว่าในตอนเช้าคุณแม่จะเจียดเงินเล็กๆน้อยๆเอามาทำอาหารใส่บาตรเป็นประจำพร้อมกันก็คอยดูคุณหลวงลูกชายที่จะออกจากบ้านไปทำงานด้วยความปลื้มปิติที่มีลูกชายทำงานมีตำแหน่งใหญ่โต คุณหลวงออกจากบ้านไปทำงานแล้วคุณแม่ก็จะเข้าไปในครัว เหมือนเดิมพลางก็ดูดูเศษอาหารที่เหลือจากลูกชายสิ่งไหนที่พอจะกินได้ก็เอาไปกินโดยที่ซดกับน้ำข้าวที่เขา เอาตั้งเอาไว้ตรงนั้น ส่วนมื้อกลางวันถ้าไม่มีอะไร ก็จะไหว้วานเด็กไปซื้ออาหารและหมากพลูมากิน แต่ก็ไม่เคย ที่จะลืมไปดูแลหลานคนเดียวว่าหลานตื่นแล้วมีอะไรกินหรือยังป่วยไข้เป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งหลานก็ติดคุณย่าอย่างแยกไม่ได้อะไรอะไรก็ต้องย่าย่าย่าทุกอย่าง วันหนึ่งหลานชายป่วยเป็นไข้ตั้งแต่เช้า คุณหลวงแกก็ไปดูลูกแกด้วยความห่วงใยก็นึกในใจว่าลูกอายุขวบเศษจะทนเป็นไข้สูงๆอย่างนี้ได้เหรอ เออ ด้วยความเป็นห่วงคุณหลวงก็บอกคนที่บ้านว่าวันนี้เที่ยงจะกลับมากินข้าวที่บ้านมาดูลูกด้วยจะมาพร้อมกับหมอพาหมอมา คุณหลวงมาถึงบ้านเอาบ่ายโมงเสร็จเพราะคุณแม่ประคับประคองหลานชายอยู่อ่า ก็ คุณหลวงมาอารมณ์ไม่ค่อยดี ดุคุณแม่ อ่าเอายาโบราณโบราณมาให้หลานกินดีไม่ดีเดี๋ยวก็ตายหรอก กินส่งไปได้ไม่รู้เรื่อง ความเจตนาดีประกอบกับความสงสารเด็กตัวร้อนเพ้อกระวนกระวายจนทนไม่ได้ ยาที่เคยมีเคยใช้อยู่ก็ ยังพอมียาโบราณละลายให้หลานกิน เด็กๆโดนยาขมๆก็อาเจียนร้องไห้ พอดีคุณหลวงมาถึงอ่าตอนนั้นคุณหลวงก็เลยโมโห ก็แม่ก็เลยทำคุณบูชาโทษไป คุณหลวงก็เฝ้าดูลูกอยู่จนเย็นไม่ไปไหนอ่ะเพราะความเป็นห่วงลูก ส่วนแม่ ด้วยความเสียใจด้วยสงสารหลานด้วย แม่หลบไปนั่งซับน้ำตาอยู่คนเดียวในห้อง อยากจะบอกกับลูกสักคำว่าย่าน่ะก็รักหลานไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าลูกนะรักลูกของตัวเองหรอก แกร้องไห้จนผ้านี่ เปียกชุ่มด้วยน้ำตาไอ้ผ้าแถบผืนเก่าที่แกเคยคาดอยู่เป็นประจำนั่นแหละ วันนั้นหมอก็กลับไปพร้อมกับคุณหลวงโดยจัดยาให้ไว้ ก็คุณย่าอีกนั่นแหละที่คอยรับคำสั่งจากคุณหลวงว่าให้เอายา แบบนี้แบบนี้นะ ละลายเท่านี้เท่านี้ให้หลานรับประทานเวลาที่หมอสั่งอ่าให้ตามเวลานั้น แกก็ปลื้มใจจะได้อยู่ดูแลหลานด้วยความดีใจว่าหมอมาตรวจรักษาแล้วนี่หลานคงจะหายวันหายคืนอ่ะแกก็ลืมความหิวไปเลยไม่ได้กินอะไร คุณหลวงนั่งกินอาหารมื้อกลางวันอยู่คนเดียว กินไปก็หันมาถามแม่บอกว่า แม่หิวข้าวป่ะ กินข้าวแล้วยังทั้งๆที่เป็นเวลาเลยเที่ยงเลยบ่ายไปแล้ว อาหารหรือข้าวสักเม็ดก็ยังไม่ตกถึงท้องแม่เลยแต่ด้วยความรักลูกเกรงใจลูกกลัวว่าจะกินอาหารไม่อิ่มแม่ก็บอกว่ากินไปเถอะลูกแม่ไม่หิวหรอกลูกกินไปเถอะ เออแต่ก็ยังดีนะ ถึงยังไงแม่ก็ยังปิติที่ลูกชายคนเดียวถามถึง ซึ่งไม่เคยได้ยินคำถามว่าแม่กินข้าวหรือยังมาหลายปีแล้ว แต่พอแม่ครัวยกอาหารที่เหลือกินแล้วลงมา แม่ก็ค่อยๆเดินไปที่ครัวไปเจียดอาหารที่เหลือจากลูกกินมาใส่ปากใส่ท้องด้วยความหิวโหยแต่ก็ไม่ลืมบอกแม่ครัวว่า เออเดี๋ยวเย็นนี้ พอหุงข้าวเช็ดน้ำข้าวแล้วนะเก็บไว้ฉันหน่อยนะ ย่าน่ะ เอาน้ำข้าวจากแม่ครัวมาเก็บไว้ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเฝ้าหลานป้อนอาหารให้หลาน พอหิวมากแสบท้องแกก็ลงมากินสักทีนึงซดน้ำข้าวที่เก็บไว้พอรองรองท้องไว้ก่อนแล้วก็กลับขึ้นไปเฝ้าหลานต่อ สองยามแล้วคุณหลวงท่านได้กลับบ้าน เที่ยงคืนกว่า แม่ครัวก็จัดอาหารวางไว้บนโต๊ะห้องอาหารคุณหลวงก็รีบเดินเข้าไปดูลูกด้วยความเป็นห่วงลูกหลับ แม่ก็นั่งอยู่ข้างๆก็สบายใจก็ถามแม่ว่า เออ หลานกินข้าวได้ไหมแม่วันนี้เออดีลูกดี อาการก็ดีไปขึ้นมาก คุณหลวงก็ลงไปห้องอาหารไปนั่งกินข้าวที่แม่ครัวเขาจัดไว้แล้วก็ขึ้นนอน ย่าก็ค่อยๆย่องลงมาเดินลงมาในครัวตามเดิมยกน้ำข้าวมากลั้วคอก็เคี่ยเคี่ยเศษอาหารที่เหลืออยู่บ้างเล็กๆน้อยๆมาใส่ปากพอประทังความหิวอย่างเคย หลายวันต่อมาปรากฏว่า แม่ของคุณหลวงนะป่วยเป็นลมหน้ามืดไม่มีแรงนอนซมอยู่ในห้องหลายวัน จนพระวัดสะเกตที่มารับบาตรเป็นประจำที่บ้านออกปากถามคนบ้านข้างเคียง อ่า ก็ทราบว่า โยมนะป่วย พระท่านสงสารก็เดินเข้าไปในบ้านก็เข้าไปเยี่ยมคุณโยม เห็นสภาพคุณโยมแล้วท่านก็ปลงเวทนา เป็นถึงแม่คุณหลวงแต่อยู่ในห้องคนใช้มีชามมีน้ำข้าวอยู่ใบจานเล็กๆใส่เศษอาหารที่ยังไม่ได้กินอยู่สองจาน แล้วท่านก็เดินออกรับบาตรโปรดสัตว์โลกต่อไป บ้านคุณหลวงนี่อยู่ในละแวกบ้านหมู่ญาติ ญาติ คุณหลวงเขาหลายคนบ้านถัดๆไปเขาออกมาใส่บาตรทุกเช้าเหมือนกัน พระท่านก็เล่า เรื่องที่คุณโยมที่มาใส่บาตรให้ฟังบอกว่าโยมแม่คุณหลวงป่วยหลายวันแล้ว อาตมาเข้าไปเยี่ยมเห็นท่านโอ้อาการทรุดโทรมเต็มที คำพูดเพียงแค่นี้เองก็ทำให้ญาติของ เอ่อ คุณหลวงน่ะเป็นห่วง คนแรกที่มาเยี่ยมนี่มีศักดิ์เป็นน้องห่างๆของคุณหลวงชื่อเบญจรงค์ พอทราบเรื่องคุณเบญจรงค์ก็รีบเข้าไปหาคุณป้าก็แลเห็นสภาพมันน่าหดหู่ใจก็รีบกลับไปเอาอาหารจากที่บ้านมาให้กิน แล้วก็เล่าให้คุณหลวงฟังว่าคุณป้าไม่สบายมากก็น่าจะพาหมอมาตรวจหรือพาไปโรงพยาบาล คุณหลวงก็บอกว่า แม่เขาเป็นเงี้ยเป็นบ่อย โรคคนแก่แหละปกติปกติ ไม่เป็นไรหรอก สุดท้ายญาติพี่น้องก็จัดการหาหมอมาตรวจให้ที่บ้าน ผลการตรวจปรากฏว่าแม่ป่วยด้วยโรคขาดอาหาร พอคุณหลวงทราบเรื่องก็โวยวายโอ้ยแม่ขี้เหนียวเองอ่ะ ไม่ยอมซื้ออาหารกินซื้อแต่หมากพลู มีตังก็ใส่บาตรพระหมดอ่ะ เงินทองก็ให้ไว้ตั้งเยอะแยะเออไม่ใช่ไม่ให้เมื่อไหร่อ่ะ แต่แม่ไม่กินเองอ่ะ ตกลงความผิดไปอยู่กับแม่อีก อ่า แต่คุณหลวงไม่ได้รู้เลยว่าเงินเดือนเดือนสามบาทที่ให้แม่มันอยู่ได้ไม่ถึงสิบวัน นอกนั้นก็เป็นวันอด แต่ถึงอย่างนั้น ท่านก็ยังหาอาหารมาใส่บาตรถวายพระได้ทุกวันไม่ได้เว้น ต่อมาหลานสาวเวลามาเยี่ยมก็เอาอาหารติดไม้ติดมือมาให้คุณป้ารับประทานทุกครั้งไปอาการก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นตามประสาคนสูงอายุ วันดีคืนดีคุณหลวงก็จะโผล่หน้ามาถามแม่เป็นไงบ้างอะแม่กินข้าวหรือยัง คำตอบก็คือเออสบายดีลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกแม่ไม่หิวอะ เดี๋ยวแม่หากินเอง เสร็จแล้วคืนนั้นก็ต้องคอยเอาอาหารเหลือจากลูกมาแกล้มน้ำข้าวกินอย่างที่เคยทำก็ด้วยความรักลูกห่วงลูกกลัวลูกจะไม่สบายใจกลัวลูกจะกินอาหารไม่อิ่มกลัวจะสิ้นเปลืองเพราะว่าลูกจะต้องใช้จ่ายมากขึ้น แม่ก็ไม่กล้าพูดอะไรอย่างนั้น พอสบายได้ไม่กี่วันไอ้โรคขาดสารอาหารก็มาเยือนอีกทีที่เป็นลมอาเจียนเพราะท้องว่าง อาหารที่ได้ก็คือน้ำข้าวกับเกลือแล้วก็เศษอาหารที่เหลือจากลูกตามเคยซึ่งมันก็ไม่เพียงพอกับร่างกาย แต่ถึงกระนั้นแม่ก็ทนอ่าทนแล้วก็ทนเพื่อดูความเจริญรุ่งเรืองของลูกคนเดียวของท่านต่อไปด้วยความอิ่มใจ วันหนึ่งฝนตกตั้งแต่เช้าพรำๆอยู่จนเย็นก็ไม่หยุดน้ำก็นองไปทั่วบริเวณบ้าน คุณหลวงได้ยินอะไรแปลกๆที่ซอกประตูบ้านเสียงมันประตูบ้านถูกขูดข่วน คุณหลวงก็ออกมาจากห้องมาเปิดไฟดูก็เจอแม่แมวสีสวาทที่เลี้ยงไว้กำลังคาบลูกมันตัวเล็กๆสี่ตัวหนีน้ำขึ้นมาวางไว้ที่ซอกประตูทีละตัวทีละตัว คุณหลวงก็มองดูด้วยความสนใจ แม่แมวมันค่อยๆเลียน้ำที่เปียกตัวลูกเปียกขนลูกอยู่ทีละตัวทีละตัว แล้วก็เอาอ่าให้มาซุกอกแม่ให้ให้ได้อาศัยไออุ่นก็ขดตัวให้ลูกกินนม โอ้สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันยังรักลูกห่วงลูกขนาดนี้นะ คุณหลวงรีบเดินขึ้นบนบ้านไปดูลูกชายตัวเองที่หลับอยู่ด้วยความรักและเมตตา คืนนั้นคุณหลวงไม่ได้ไปไหนเพราะฝนยังตกพรำพรำอยู่ก็เลยกินอาหารเย็นแต่หัวค่ำแล้วก็ขึ้นนอนโดยนอนห้องเดียวกับลูกชายในใจก็คิดว่า ลูกแมวสี่ตัวนี้ถ้าไม่ได้แม่แมวช่วยน้ำมันคงท่วมตายหรือไม่ก็เปียกฝนจนหนาวตายไปหมด เออแม่แมวเป็นสัตว์นี่มันยังรักลูกมันถึงขนาดนี้ พอคิดได้อย่างนี้ก็นึกเป็นห่วงลูกอีกลุกขึ้นเอาผ้าห่มให้ลูกเอามือลูบหัวลูกด้วยความรักและเมตตา อ่า พอมองดูลูกเพราะมันขาดแม่ก็สงสาร เสร็จแล้วคุณหลวงก็คิดในใจว่า เมื่อตัวเรายังเล็กๆแม่เราก็คงจะเป็นห่วงเราทนุถนอมเรา รักใคร่เมตตาเรามากเหมือนกับที่เรารักและเวทนาลูกเรา หรืออาจจะมากกว่าก็ได้เพราะว่าแม่มีลูกคนเดียวคือเรา คอยเป้าอ่อนป้อนข้าวให้เราเมื่อเราหิวกรอกยาให้กินเวลาเราป่วย เช็ดน้ำตาให้เราเวลาเราร้องไห้เอายาทาแผลให้เราเวลาเราหกล้มแขนถลอก พ่อตายแล้วก็ยังอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมีอะไรก็เอาออกมาขาย เอาเงินมาส่งให้เราได้เรียนหนังสือจนจบทำงานทำการได้ดิบได้ดีมาถึงขนาดนี้ โอ้แล้วนี่แม่อยู่กับเรานี่เราไม่เคยได้ดูแลท่านเลย แล้วแม่อาการเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ โรคขาดอาหารที่หมอว่าเนี่ยแม่จะเป็นลมอีกหรือเปล่ากินอาหารแล้วหรือยังแล้วมีอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้คุณหลวงนอนคิดอยู่บนเก้าอี้พักผ่อนเสร็จแล้วก็รีบ ลุกขึ้นเดินไปดูแม่ที่ห้องนอน ภาพที่คุณหลวงเห็นก็คือคุณแม่เหมือนกับคนแก่งอมดูเหมือนไม่ใช่อายุคนเจ็ดสิบ อ่า ผอมมาก ยังอายุเป็นร้อยนั่งพิงฝาห้องมือสั่นเทิมกำลังยกถ้วยน้ำข้าวสด เบื้องหน้าก็มีจานใส่อาหารชิ้นเล็กๆอยู่สองจาน คุณหลวงก็เดินเข้ามาหาแม่ในห้อง แม่ กินอะไรอะแม่ แม่ก็ตกใจไม่นึกว่าลูกชายจะเดินเข้ามาหาก็ไม่ทันได้ตอบ เสร็จแล้วคุณหลวงก็ยกจานอาหารขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นอาหารที่เหลือจากที่ตนกินเอาไว้ แล้วในมือก็มีถ้วยเล็กๆกับถ้วยน้ำข้าวที่แม่ซดอยู่ แล้วทำไมแม่ไม่กินอาหารดีๆอะแม่นี่มันของเหลือข้างบนนั่นน่ะฮะ อย่าห่วงเลยลูกแม่ไม่หิวหรอกนิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้วล่ะคนแก่กินไม่มาก คุณหลวงมองไปรอบๆที่หลับที่นอนเครื่องใช้ไม้สอยของคุณแม่ดูแล้วไม่ต่างอะไรกับคนอนาถาไร้ที่พึ่งเหมือนกับพวกขอทานอยู่ขอทานกินอย่างนั้นน่ะ คุณหลวงก็รู้สึกเสียใจมากเศร้าใจอย่างที่สุด ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งกินอะไรนะเดี๋ยวผมจะไปหาอาหารมาให้ อย่าเลยลูกไม่ต้องนะแม่ไม่หิวหรอกแค่นี้แม่อิ่มแล้วพอแล้วไม่ต้องไปซื้อมาให้มันเสียสตังค์ พอพูดเสร็จด้วยความอ่อนเพลียก็หมดแรงล้มตัวลงนอน น้ำข้าวที่ถือไว้ก็หก คุณหลวงก็รีบเรียกคนใช้มาเช็ดถูทำความสะอาดให้ก็รีบผลุนผันลุกออกไปจากห้องแม่เดินไปยังเรือนใหญ่ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัว อ่า เสร็จแล้วก็ไปตลาดใกล้ๆบ้านแถวๆนางเลิ้ง ก็ถือหม้อย่อมๆมาด้วยใบ อ่า เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงคุณแม่ตามมาไม่ต้องไปหรอกลูกเอ้ย อย่าลำบากเลยลูกแม่ไม่หิวหรอกเออฝนฟ้าก็ตกอย่างนี้ไปทำไมกันน่ะ คุณหลวงรีบไปซื้อโจ๊กใส่ไข่มาชามใส่หม้อถือมาก็รีบเดินจ้ำกลับบ้านทันที เออ แม่ สงสารแม่จริงๆแม่เป็นลมป่ะไม่รู้ ต่อไปเนี่ยเราจะทนุบำรุงแม่ไม่ให้ลำบากไม่ให้อดอยากอย่างนี้อีกตัวเราเองไม่ดีเลย เออไม่นึกถึงเลยว่าเรามีกันอยู่แค่สองแม่ลูกเท่านั้นเอง คุณหลวงรำพึงรำพึงรำพันในใจอ่ะอ่ะแล้วก็นึกปลื้มใจที่ว่าได้ฉลองคุณแม่คราวนี้ เนี่ย ไม่เคยเลยเนี่ยไม่เคยซื้ออะไรเลยวันนี้เพิ่งจะมาซื้อโจ๊กให้แม่นะ ต่อไปนี้จะไม่ให้แม่ต้องลำบากแล้ว ตอนนี้คุณหลวงก็ลืมลูกชายที่หลับ สนิทจิตพะวงก็จะเอาอาหารไปให้แม่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ทำอย่างนี้ แต่คุณหลวงไม่มีโอกาสได้ทำกตเวทีต่อคุณแม่ซะแล้ว ตอนที่เดินจ้ำจ้ำมาถึงสี่แยกนางเลิ้งคุณหลวงก็รีบจ้ำข้ามถนนไปจะไปบ้านโดยไม่สังเกตเห็นรถบรรทุก กำลังวิ่งมาคันหนึ่งสมัยโน้นรถยนต์ไม่มากเหมือนสมัยนี้ ต่างกันสักร้อยเท่านานๆจะมีโผล่มาสักคันคนส่วนมากก็ไม่ค่อยจะหลบหลีกรถระวังรถอะไรคุณหลวงก็อยู่ในประเภทนี้ คุณหลวงรีบวิ่งฝ่าสายฝนข้ามฟากอีกฟากหนึ่งรถบรรทุกคันนั้นห้ามล้อไม่ทัน หยุดไม่ทันชนคุณหลวงกระเด็นไป แล้วล้อก็ไปทับ ศีรษะคุณหลวงสิ้นใจอยู่ตรงนั้นแต่หม้อโจ๊กนี่ มันยังติดกำมือแน่นนะโจ๊กหกกระจายหมดแล้ว เป็นอันว่าคุณหลวงหมดบุญที่จะกระทำการกตัญญูกตเวทีแก่แม่ผู้บังเกิดเกล้าหมดโอกาสเสียแล้วแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของแกก็ตาม หลวงพ่อท่านบอกว่าคนที่จะรักเรายิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าแม่ไม่มีแล้วในโลกพ่อแม่เป็นผู้ที่คอยให้อภัยคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยชุบเลี้ยงชีวิต คนมีบุญเท่านั้นที่มีโอกาสทำกุศลคือการฉลองคุณพ่อคุณแม่ ส่วนที่จะทำบุญกุศลไปให้พ่อให้แม่แม้จะทำเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นผลเท่ากับทำให้ท่านเมื่อยังมีชีวิตอยู่ การทำบุญให้ท่านเมื่อท่านตายไปแล้ว คนจะปลื้มใจก็คือผู้รับทานและผู้ทำทานเท่านั้น อ่าก็คือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นไม่กี่วันแม่ผู้น่าสงสารก็ลาโลกไปอีกคนหนึ่งณแดนหนึ่งของ แดนของจิตวิญญาณ แม่เนี่ย เดินเข้าไปหา หาลูกหลังจากที่ตามหา เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าวอนเอ้ย เจ้าอยู่ที่นี่แล้วลูกทำไมรูปร่างเจ้าถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ วิญญาณคุณหลวงจำได้รีบวิ่งเข้าไปหาจิตวิญญาณของแม่ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแต่วิ่งเข้าไปเท่าไหร่แม่ก็ยิ่งห่างออกไปเท่านั้นน่ะยิ่งวิ่งหนักขึ้นก็เหมือนวิ่งซอยเท้าอยู่กับที่หรือว่าถอยหลังห่างออกไป จิตวิญญาณของแม่เนี่ยยื่นอาหารโยนอาหารมาให้ก็รับไม่ได้รับไม่ถึง กลิ่นอาหารก็หอมหวนชวนให้วิ่งเข้าหาอีก อาหารที่ตกลงมาก็กลายเป็นเศษอาหารอันบูดเน่า จิตวิญญาณคุณหลวงก็ตะโกนเสียงดังบอกแม่ผมหิว อาหารที่แม่ถืออยู่แบ่งให้ผมอีกสิ พอแม่ยื่นอาหารมาให้ก็หยิบไม่ถึงพอหยิบถึงก็กลายเป็นของกินไม่ได้ แม่ก็บอก อย่าวิ่งมาเลยลูกเอ้ยไม่มีวันที่จะถึงแม่ได้หรอก แม่ทำบุญทำกุศลเอาไว้ตั้งแต่เล็กจนตาย แม่ถึงได้อุดมสมบูรณ์ในภพนี้และภพที่จะไปต่อ ที่แม่มาเนี่ย มาเพราะเป็นห่วงลูกคิดถึงลูก ลูกไม่ได้ทำบุญให้กับพระอรหันต์ของลูกเลย ไม่ได้ทำบุญกับแม่เลยวิบากอันนี้ถึงได้ติดตามมา เจ้าทำบุญอื่นไว้ก็มาก เมื่ออยู่ในโลกมนุษย์เจ้าจะได้รับผลบุญนั้นต่อไปภายหลัง แต่ว่าบุญที่ลูกทำกับพ่อกับแม่นี่ ไม่มีเลย พระอรหันต์คือพ่อแม่ของลูก พร้อมที่จะให้อภัยลูกเสมอ แต่กรรมและวิบากนั้นไม่เคยยกเว้นให้ใคร ใครจะมาขอโทษหรือว่ายกโทษให้ ก็ไม่ได้ ไม่มีใครจะมาแบ่งบุญหรือความดีที่ทำไว้เนี่ยได้เลยใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับสิ่งตอบแทนนะลูก ลูกจะอยู่ในภพนี้นะชั่วขณะ ทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ไปจนหมดเวรหมดกรรมที่ลูกขาดความกตัญญูกตเวที วิบากนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เมื่อนั้นลูกก็จะไปอยู่อีกภพหนึ่งก็จะได้เสวยสุขในผลบุญที่เคยทำไว้ เพราะว่าลูกเคยทำบุญเคย ช่วยพระศาสนาตอนรับราชการอยู่ในโลกมนุษย์เคยทำบุญช่วยเหลือสัตว์ที่ทุกข์ทรมานปล่อยนกปล่อยปลาไว้ก็หลายหน กุศลวิบากนี้จะตามสนองลูกต่อไปเมื่อสิ้นภพนี้แล้ว แม่ต้องไปตามกรรมของแม่แล้วลูก แม่นะทำบุญทุกวันใส่บาตรทุกวัน อ่าถึงจะอดมื้อกินมื้อแต่ก็ไม่ยอมเว้นที่จะใส่บาตรไม่ยอมเว้นที่จะทำบุญทำกุศล ที่มาหาลูกนี่ก็เพราะว่าก่อนที่แม่จะละสังขารในโลกมนุษย์นะแม่มีจิตผูกพันเป็นห่วงลูก กุศลกรรมถึงได้นำพามาให้พบลูกตามความปรารถนาของแม่ แต่เมื่อพบแล้วแม่ก็ต้องจากไปรับกุศลกรรมที่ทำไว้ เวลานี้กุศลมาคอยรับตัวแม่ไปตามกรรมที่ทำไว้แล้ว ขอให้ลูกนะพ้นเวรวิบากไปเร็วๆนะลูกนะแล้วก็จะได้ไปรับกุศลกรรมในภพอันดีงามต่อไป จิตวิญญาณคุณหลวงก็นั่งพนมมือฟังคำพูดของคุณแม่น้ำตาก็ไหลพรากพราก จนกระทั่งเสียงค่อยๆจางหายไป หายไปในที่สุดนะ แล้วก็แหงนหน้าดูอีกทีก็เห็นจิตวิญญาณของแม่มีร่างกายอันสง่างดงามดวงหน้าอิ่มเอิบค่อยๆเคลื่อนจากไป ในที่สุด วิญญาณของแม่ไปสู่สุคติภพคือภพที่มีแต่ความสุขไม่อนาทรร้อนใจ เพราะว่า ถ้านับเวลาในโลกมนุษย์ก็นานนานมากแต่ถ้านับเวลาในสุคติภพแล้วไม่นาน จะนานเท่าไหร่จะช้าหรือเร็วก็สุดแล้วแต่กรรมที่ทำไว้ ทำกรรมไว้มากก็ได้รับผลมากทำไว้พอประมาณก็ได้รับพอประมาณ ถ้าทำกุศลด้วยความจำใจไม่เต็มใจกุศลกรรมนั้นก็ไม่เป็นผล พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัยคิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ผลเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกทุกยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง